เจริญในธรรม ยามเช้าซึ่งวันนี้ก็เป็นวันปิดคอร์สแล้วนะ ทุกท่านก็จะได้แยกย้าย ไปทำภารกิจหน้าที่ของแต่ละท่าน แล้วก็มาฝึกปฏิบัติเพื่อไปใช้ในชีวิตประจำวัน อานาปานสติ มีเป็นประโยชน์ต่อชีวิตประจำวัน เพื่อให้จิตนั้น การทำอานาปานสติบางทีก็เรียกสมาธิภาวนา สมาธิภาวนาแปลว่าทำจิตให้มันเจริญ สมาธิภาวนาแปลว่าเจริญ ทำจิตให้มันสงบมีความเจริญ เจริญในทางที่ สงบแบบชั่วคราว ระดับหนึ่งแล้วก็มันมีระดับที่มีความสุขสงบแบบถาวร มีสองระดับด้วยกัน แล้วก็ประโยชน์ของการทำสมาธิภาวนาเนี่ยมันมีได้ถึงสี่อย่าง สี่อย่างด้วยกัน เรียกอย่างที่หนึ่งนี่คือมีความสุขในปัจจุบัน การทำสมาธิมีความ สุขในปัจจุบัน ทำสมาธิได้เนี่ยได้ปิติได้ความสุขอิ่มใจต่างๆไปถึงระดับอุเบกขาระดับเอกคตาจิต ที่มีนิพพานเป็นอารมณ์ มันเป็นของชั่วคราวถ้าเป็นสมาธิระดับ ถ้าจะเอาแบบถาวรก็อย่างที่ว่าแล้วก็ต้องขึ้นไปเป็นวิปัสสนา เห็นรูปนาม ขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวตน ที่ เกิดขันธ์ห้าเกิดเป็นขณะขณะอยู่ในปฏิจจสมุปบาท ต้องเห็นขนาดนี้มันจึงจะ คลายความยึดมั่นถือมั่น ว่าสิ่งที่เราเป็นทุกข์ ยึดถือที่เคยเราเคยยึดถือ ความคิดความรู้สึกความนึก หรือตัวเราเอง ที่เป็นวัตถุก็ตาม ก็มีเรามีของของเรา ก็ ก็มันเป็นเพียงมายาเป็นสิ่งเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเปลี่ยนเรื่อยไหลเรื่อยไหลเรื่อยเกิดดับเกิดดับ ไหลเรื่อยเห็นโดยจิตใจจิตใจจะเห็น มันก็คลายคลายการยึดถือในกรณีต่างๆของแต่ละท่านต้องไปดูเอง แต่ละท่านก็มีความทุกข์จากการยึดถือไม่ รูปเรื่องไม่เหมือนกันก็ต้องไปดูกันเองต้องไปนั่นกันเอง เราก็พูดเป็นโครงโครง โครงเรื่องทั้งหมดทั้ง แล้วก็ให้ท่านไปนั่นเองไปพิจารณาเอง ก็คลายความยึดมั่นถือมั่นทั้งหมดก็หลุดพ้นไป หลุดพ้นจากอำนาจ อำนาจการครอบงำของกิเลสและความยึดถือ ที่ซึ่งจิตเนี่ย โง่ปรุงแต่งขึ้นมาเอง ความทุกข์ ความทุกข์มันเกิดจากความโง่อวิชชาเนี่ยความโง่ ความโง่ของจิตเนี่ย ทำให้ ให้เป็นทุกข์ขึ้นมาเอง แต่บอกแล้วก็มาเราเป็นยกยกเป็นเพลงขึ้นมาก็ รักเองช้ำเอง ใจมันโง่เอง เออ เกลียดเกลียดเอง เกลียดเองก็ทุกข์เองอ่ะ ใจมันโง่นะใจมันโง่กลัวก็เหมือนกันกลัว ทุกอารมณ์เนี่ย จิตมันปรุงขึ้นมาเนี่ยก็เป็นทุกข์เอง ทุกข์จากความโง่ของจิตเองไปยึดถือในอารมณ์นั้นๆแต่เราไม่ปรุงขึ้นมาก็ เราก็ รัก รักโกรธเกลียดกลัว แล้วก็อย่างอื่นอีกอย่างยกตัวอย่าง อะไรอาวรณ์หึงหวงก็ มีอีกมาก ทุกอารมณ์นั่นแหละจิตมันปรุงขึ้นสร้างขึ้นมาเอง สร้างทุกข์ให้ให้จิต เอง ด้วยอาการต่างๆเราร้อนนอนไม่หลับหรือก็ ก็มีอาการแสดงออกมาทางร่างกายอีกทีนึง แล้วก็รู้รู้จุดของมันไว้ จุดแล้วก็จุดตัดสินก็อยู่ที่ตัวผัสสะนะ มีสติมาทันไม่โง่เมื่อผัสสะ หลักมันก็มีแค่นี้ต้องฝึกให้สติมาเร็ว ก็ต้องฝึกนะโดยอานาปานสตินั่นเอง ไม่เร็วพอก็ได้สมาธิมาก็ยังดีมีความสุขในปัจจุบันอย่างที่ว่าไปแล้ว ว่าฝึกไปมันก็มีผลผ่านทางการสวดมนต์นี่ก็มีความสุขในชนิดหนึ่ง สวดมนต์นี่ก็เป็นสมาธิชนิดหนึ่งนะ ยึดแต่ว่ามันน้อยๆหน่อยมันไม่นะจิตก็จดจ่ออยู่กับบทสวดมนต์ จดจ่อตอนนั้นก็ไม่มีกิเลสไม่มีนิวรณ์ แล้วก็จิตมันก็ตั้งมั่นอยู่กับบทสวดมนต์อยู่ ก็มีความสุขในการสวดมนต์ เนี่ยก็ได้ได้แล้วสมาธิในระดับแต่มันไม่ถึงฌานเท่านั้นเองระดับฌานมันก็แน่วแน่กว่านั้น แต่ก็เป็นสมาธิ ทำเป็นสมาธิได้ อย่างในทิเบตนี่เขาก็วัด พวกพระทิเบตนะ ก็สวดมนต์เขาก็มีเดี๋ยวนี้เขา มีจับได้จับคลื่นจับ อืม สามารถแล้วก็รับรับมีคลื่นสมองที่มีแบบ รับเรียกอย่างนี้ แล้วก็ร่างกายตัวร่างกายก็มีสารสารดีๆสาร อย่างพวกอะไรเราจิตเอนโดฟินอะไรพวก มีอะไรเอ้ย อะไรอะดรีนาลีนอะไรนี่มีสารดีตัว ก็ แน่นออกมาเรามีความทันสมาธิก็จะได้ความสุขในปัจจุบัน อืม ก็ แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ก็เพิ่งไปไปถึงว่ามันเฟื่องภูมิต้านทาน แข็งแรงฆ่าเชื้อโรคบางตัว เออมันก็ไปไปทำลายเออ ไปถึงขนาดนั้นเราก็ไม่รู้ก็ไปดูใน วิทยาศาสตร์การแพทย์อะไรต่างๆ นะนี่ก็ผลขนาดนี้แล้วระดับนี้ก็เหลือเฟือแล้วเหลือเหลือ แต่ว่าแล้วก็พัฒนาขึ้นไประดับเอาแบบสงบเย็นแบบถาวรขึ้นไปแต่นั้นต้องไปดูรูปนามขันธ์ห้า ในกระแสปฏิจจสมุปบาท แล้วก็ไม่โง่แล้วก็ฝึกที่ไม่โง่เมื่อผัสสะ การทำสมาธิการทำสมาธิ ก็มีความสุขในปัจจุบัน อย่างที่หนึ่งอย่างที่สองนี่ก็ เขาเรียกมีญาณทัศนะ ญาณทัศนะ เราก็ไม่ได้พูดเท่าไหร่ไม่ได้พูดหรอกเพราะว่าพุทธศาสนาก็ไม่ต้องการตัวนี้ญาณทัศนะ มีการหยั่งระลึกอะไรต่างๆไปย้อนกลับไป ต่างๆหรือมีจิตใจที่มัน ก็เรียกลึกซึ้งลึกซึ้งเห็นอะไรแปลกๆแต่ว่า ไม่ไม่ควรไปยุ่งจะยุ่งมากบางคนก็ ควบคุมมันไม่อยู่ก็ สำคัญตัวผิดเป็นผู้บรรลุธรรมไปอะไรก็มี บางทีก็บ้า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 ไปแล้วอืม ก็นั่น เพราะมันเป็นเรื่องอจินไตยเรื่องจิตมันเป็นเรื่องไม่ควรไป เพราะงั้นก็ไม่เคยได้สอนนะแต่ว่ามีเทคนิคที่จะทำมันแต่ว่า มันก็เขาเรียกกันว่าอโลกสัญญา แล้วก็ทิวาสัญญา มันเป็น กรรมฐานชนิดที่ทำพวกญาณทัศนะ เขาเรียกว่าทำกลางคืน กลางคืนให้เป็นกลางวัน อืมหลับเนี่ยกลางคืนแบบมืดอยู่เนี่ยทำแล้วก็ทำกลางกลางวันให้เป็นกลางคืน อืม เนี่ยทำ มีโอภาสแสงสว่างเนี่ย ในสว่างอยู่ก็ทำให้มันมืด เดี๋ยวบังคับจิตให้มัน มองสภาพเป็นเป็น เกิดดับเนี่ยนะคล้ายๆเกิดดับ มืดสว่างมืดสว่าง สามารถบังคับให้นั่นได้มันก็เป็นนิมิตชนิดหนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นนิมิตชนิด ธรรมโลกะสัญญาทิวาสัญญา บังคับจิตมันมีกำลังก็เนี่ยข้างในสว่างทำให้มันมืด ดับมืด ข้างใน ไอ้ มืดอยู่ก็ทำให้มันแสงสว่างออกมา สว่าง ซึ่งอันนี้ก็พูดเป็นคร่าวๆให้ฟังแล้วกันไม่ต้องไปสนใจ เพราะว่า พุทธศาสนาเราไม่ได้ต้องการพวกนี้เนี่ย นี่ก็ได้เนี่ยญาณทัศนะอันที่สอง อันที่สามนี่เขาเรียกได้สติที่สมบูรณ์ด้วยกำลังของสมาธิ อืมโดยกำลัง สมาธิ พูดถึงสมาธิก็ต้องมีสติ พูดถึงสติก็หมายถึงฝึกสมาธิด้วย ที่เราเคยเราก็บอกไปแล้ว พอพูดถึงสมาธิภาวนาหมายถึงว่ามันก็คือมีสติไปด้วยมีสติภาวนาด้วย คือมันเจริญไปทางมีสติมากขึ้น มีทั้งสมาธิพูดถึงสติเจริญสติการเจริญสติก็มีสมาธิ ด้วย อยู่ในการเดินอยู่การเดินการนั่งก็แล้วแต่การยืนก็แล้วแต่ หรือการจะมีเดี๋ยวนี้ก็มีจังหวะมือจังหวะอะไรก็ มีหลายแบบ เจริญสติ หมายความว่ามันมีสมาธิอยู่นะ นี่ การ ทำให้มีสติสมบูรณ์หรือมีสมาธิที่สมบูรณ์ก็คือ เนี่ยที่ละเอียดเนี่ย แบบละเอียด มันจะต้องฝึกโดยการเห็น เห็นวิตกวิวิตกสัญญาและเวทนาเกิดดับ วิตกวิตกกับความตึกความคิดเนี่ยวิตกความคิดเกิดดับของความคิด เวทนาเกิดดับของความรู้สึก แล้วก็สัญญาความจำ ในอดีตเกิดดับ เห็นเฉยๆ มันเห็นเฉยๆ เรา เมื่อเดือนที่แล้วไปที่สมุทรปราการไปงาน แม่โยมแม่แม่เพื่อนแต่ก็เป็นเหมือนแม่แม่ คนที่สองเขาเคยไปกินไปนอนบ้านเพื่อน ที่สมุทรปราการเป็นงานศพ ก็ไปเจอโยมนะโยมโยม โยมฝึกไปได้ถึงขั้นขั้นนี้ เห็นเห็นการเกิดดับของความคิดความรู้สึกและความจำภายใน ก็เรียกว่าฝึกเห็นจนเห็นแล้วก็แปลว่าสติมันสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ สมาธิเป็นแบบระดับฌานพวกนี้ มันเป็นฌาน แต่แต่ยังไม่สิ้นอาสวะหรอกมัน มันเหมือนยืนอยู่ปากประตู ของ อมตะ ยังไม่ตัวตนมันยังไม่หมด มันเห็นเฉยๆแต่ความรู้มันไม่มาว่านี่อันนี้ อันนี้มันเป็นเพียงมายามันที่เราเคยยึดถือความคิดความคิดของเราเนี่ยความคิดของเราความรู้สึกของเรา เราจำได้ในอดีตเนี่ย แล้วก็ยึดถือไว้แล้วก็เป็นทุกข์ขึ้นมา มันมันเป็นเพียงมายา ความรู้อันนี้มันยังไม่มาในจิตของผู้ฝึก มันได้สติได้ความเรียกว่าละเอียดของสติได้ความสงบของสมาธิแล้วก็เห็นขนาดแยกออกจากจิตก็จากอารมณ์แล้วก็เห็นการเกิดดับ ซึ่งก็ฝึกยากฝึกฝึกยากนะไม่ใช่ฝึกง่ายๆฝึกยาก แต่โยมที่เราไปเจอเนี่ยฝึกฝึกได้ก็ฝึกได้ อืมเป็นก็เป็นเป็นโยมแล้วมีฐานะทางสังคมสูงเป็นนายกสมาคมฟอกหนังโรงฟอกหนัง อายุก็อยู่ในวัย เกือบหกสิบนั่น แต่ว่าก็ก็สนใจงานท่านอาจารย์พุทธทาส พวกพวกอานาปาอะไรต่างๆก็ฝึกอานาปา อ่านคู่มือมนุษย์อะไรพวกนี้ หนังสือหลายเล่มของท่านอาจารย์ก็เขาอ่าน เราก็เลยแนะนำแล้วก็บอกเขาว่านี่มันเป็นแยกตัวขันธ์ห้าออกมา เหมือนกับนั่นแล้วก็ให้จิตเกิดความรู้ขึ้นมาว่าไม่ใช่ตัวตนให้ปล่อย อืมให้ปล่อย ให้ปล่อยวาง เออไม่ติดไม่งั้นอย่าไปติดภาษาเขาเรียกว่าไปติด ติดแล้วก็ ดูว่าการเกิดดับนั้น มันเขาเรียกยืนอยู่ปากประตูของอมตะจะไม่เข้าไป มันไม่เข้าไปมันจิตไม่มีปัญญาไม่มีปัญญา มีแต่สติสมาธิแต่ปัญญาไม่มีปัญญาไม่มาความรู้ที่เราโอ้นี่มัน ตัวตนเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา อันนี้มันเป็นนั่น อืมเป็นสุญเป็นกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาท นะเป็นสุญญตาว่างจากความหมายแห่งความมีตัวตน มันยังไม่มาปัญญาตัวนี้มันไม่มา มันไปได้แค่ถ้าพูดถึงในนั้นครับ ในในอานาปานสติก็ได้สิบสอง ได้แค่สิบสอง ตัวสิบสามสิบสี่ห้าสิบหกมันไม่มา พูดถึงอานาปาน มันเห็นการจิตทุกชนิดต่างๆแล้วก็บังคับจิตได้ให้เป็นไปตามนั้น แต่ว่าไม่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 ปัญญาอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่มาไม่มา ไม่มาก็ยังเป็นมีตัวตนอยู่ ซึ่งซึ่งก็คนฝึกได้ขนาดนี้ก็ หายากมากๆไม่ได้ง่ายๆแม้แม้แต่พระเองท่านก็ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ทำไม่ได้ แต่ว่าวันนี้ก็ได้แนะนำไปเนี่ยอย่างนี้ฝึกอย่างนี้ฝึกเห็นการเกิดดับ วิตกสัญญาเวทนาเห็นการเกิดดับแล้วก็เรียกได้สติสมบูรณ์ด้วยจิตพื้นฐานที่เป็นสมาธิแบบฌานอย่างนี้ดีกว่า อืมนะแต่ยังไม่หลุดพ้นนะ ยังไม่สิ้นอาสวะเนี่ย เนี่ยสิ้นแบบที่สี่เนี่ยที่พุทธพุทธศาสนาต้องการต้องการมีความต้องการ มีความต้องการก็คือสิ้นอาสวะ สิ้นอาสวะก็ต้องเห็นเนี่ยแหละเห็น เห็นเวทนา อยู่ที่เราแยกไปเมื่อเห็นรูปจากทบครั้งหนึ่งก็มีรูปนามรูปกับวิญญาณเกิดสัญญาเกิดเวทนาเกิดสังขาร เนี่ยเป็นเนี่ยขันธ์ห้าเกิดเป็นขณะอนิจจังทุกขังอนัตตา อย่างนี้ต้องเห็นรูปนามขันธ์ห้า เกิดเป็นขณะ เกิดเป็นขณะมันต้องเกิดเป็นขณะ เป็นอนิจจังทุกอย่างเป็นเปลี่ยนแปลงตลอดเปลี่ยนแปลง ตั้งอยู่อย่างเดิมไม่ได้ทุกขังเนี่ยตั้งตั้งอยู่อย่างเดิมไม่ได้ อนัตตาไม่ใช่ตนไม่ สิ่งที่เราเคยยึดถือ ว่ามีตัวตนเนี่ยเป็นเพียงสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมาชั่วคราว อืมแล้วก็ปล่อยความยึดถือที่เราเคยยึดถือนะด้วยจิตจิตรู้ด้วยด้วยรู้ได้ด้วย อืม นี่ก็นี่อันนี้หลุดหลุดพ้น อันนี้หลุดพ้นแบบ นะมีความสงบแบบ ถาวรถาวร มีความสุขสงบเย็นอยู่ ถาวรไม่ต้องว่าเมื่อหลุดปล่อยนั่นไม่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 ทำสมาธิ เมื่อกระทบแล้วมันก็มันก็จิตมันก็ เรียบเหมือนเดิม อันนี้เป็นเป็น เรียกว่าสมาธิอนันตริยสมาธิอ่ะ ถ้าหลุดมันหมดสิ้นอาสวะแล้วนะ มันจะเป็นอนันตริยสมาธิมีสมาธิจิตบริสุทธิ์ตั้งมั่น แล้วก็เหมาะแก่การใช้งานแบบที่ไม่ต้อง ถาวร มันเป็นนิพพานนิพพานก็อารมณังไม่มีอารมณ์ ว่างจากอารมณ์ อันนี้ก็เป็นพวกที่ที่พึงปรารถนาของพุทธศาสนาที่ เป็นเป้าหมายของชาวพุทธด้วย ก็คือนิพพานนิพพานมันคือเป้าหมาย เป้าหมายของ ชาวพุทธ เพราะเรา ชาวพุทธนี่ก็ถือว่าการเกิดเป็นมนุษย์นี่ยากมากการเกิดเป็นมนุษย์พบพุทธศาสนา เนี่ยและได้ฟังคำสอนที่ตรงตรงทางตรงยาก เหมือนเต่าตาบอดหนึ่งร้อยปี เนี่ยหนึ่งร้อยปีโผล่มาหนึ่งครั้งแล้วต้องให้ห่วงที่ลงจากอากาศเนี่ยสวม สวมที่คอของเต่าเนี่ย พอดี ท่านพระเจ้าท่านอุปมา การเกิดเป็นมนุษย์พบพุทธศาสนาและได้ฟังธรรมะที่ที่เป็นตรงอย่างนี้ ทางตรงทางยาก เหมือนเต่าตาบอดหนึ่งร้อยปีโผล่มากลางมหาสมุทรหนึ่งครั้ง แล้วก็ต้องมีห่วงที่ลอยท้องฟ้าก็กว้างใหญ่ลอยมาสวม ศีรษะของเต่าตรงนั้น ซึ่งโอกาสนี่ยากมาก เต่านี่สมมติว่า โผล่มาที่กลางมหาสมุทร และห่วงมันตกไปที่ ที่ข้างซ้าย เนี่ย ตกไปข้างซ้ายก็ไม่สวมปั๊บเต่ามันก็ต้อง ตกไปร้อยปีนะรอไปอีกร้อยปี นะโผล่มาอีก เออมันโผล่เต่าไปวิ่งไปทางซ้าย เนี่ยไอ้หัวมันลงมาตรงกลาง ไม่หมดสิทธิ์ต้องกลับไปอีก โอกาสจะ พอดีอย่างที่ว่าความน่าจะเป็นจะพอดีเป๊ะอย่างนี้ ยากมากมหาสมุทรก็กว้างใหญ่ไพศาล เต่านั่นก็ตาบอดมันถ้ามันตาไม่บอดมันอาจจะเห็นว่ามันมันพุ่งไปหา นี่ตาบอดมองไม่เห็น อืม โอกาสเขาเรียกพระเจ้าท่านอุปมาความน่าจะเป็นว่าจะเกิดเป็นมนุษย์พบพุทธศาสนามันยาก โอกาสที่ที่เราจะได้พบธรรมะ ที่แท้จริงก็นำไปปฏิบัติแล้วก็ทำที่สุดแห่งทุกข์มันยาก โอกาสมันยาก ซึ่งท่านทั้งหลายก็ได้ได้โอกาสนี้นะ ได้โอกาสแล้ว แต่ถ้าจะได้สิทธิ์ได้โอกาสแต่ว่า อย่าอย่าทิ้งสิทธิ์ อย่าทิ้งสิทธิ์อย่าทิ้งโอกาสอันนี้ ก็นำไปปฏิบัติ แล้วก็ปฏิบัติที่นี่แล้วก็ เนี่ยก็ ก็ต้องกลับไป ก็เรียกเพิ่มเติมนะ ก็เพิ่มเติมต่อ เพิ่มเติมต่อยอดกันไป ก็ต้องมีความสม่ำเสมอพอสมควร อย่างน้อยไม่ไม่ได้สิ้นสุดแห่งทุกข์ก็มีมีความสุขในปัจจุบันเนี่ย มีความสุขในปัจจุบัน แล้วก็ฝึกไปก็สังเกตแล้วก็ท่านจะรู้เองจิตใจมันจะเย็นมากขึ้น จิตใจมันจะเย็นมีความมั่นคงทางจิตใจ นะไม่ไม่ไม่นั่นง่าย นะไม่ฟุ้งซ่านไม่นั่นนะจิตใจมันจะมั่นคง มีอะไรมากระทบแล้วมันไม่จะไม่กระเทือน เวลานะกระทบแล้วมันจิตมัน แล้วก็มีสติระลึกก็จะควรจะทำแต่ทำหรือไม่ทำทำดีหรือไม่ทำ จะอยู่เฉยๆ จิตก็จะมีการแบบสงบ ระลึก เอาความรู้มาแล้วก็ จัดการ จิตที่อยู่ในเฉพาะหน้าให้ให้เหมาะเหมาะและควรกับสถานการณ์ได้ดีขึ้น จะจัดการ ได้ดีขึ้น เป็นคนฝึกมาแล้วก็เป็นอัตโนมัติมันจะ มากขึ้นมีสติมีสมาธิมีสติสัมปชัญญะ ปัญญามากขึ้น ในทางโลกโลกในทางโลกโลก ก็ตาม ถ้าอยากจะเป็นทางธรรมะก็อย่างที่ว่าไปแล้วก็ต้องเห็นรูปนามขันธ์ห้า ไม่ใช่ตัวตน ก็ปล่อยด้วยจิตจิตรู้ได้ด้วยตนเองสันทิฏฐิโก ผู้ศึกษาปฏิบัติรู้ได้ด้วยตนเอง นะแล้วก็รักษาสิทธิ์อันนี้ไว้ เพราะคราวหน้าอาจจะไม่ไม่มีสิทธิ์ เราก็ไม่รู้ว่าคราวหน้าโอกาสจะเกิดเป็นมนุษย์เนาะ จะพบพุทธศาสนาอีกก็บอกไม่รู้ มันจะหมดไปบางที่ก็ไม่มีแล้ว อินเดียนี่ก็ไม่ใช่พุทธแท้นะ แม้จะมีพระไป เป็นพิธีกรรมเป็น ไม่ใช่พุทธนะ เท่าที่เราเดินทางไปอินเดียไปดูเพราะวัดต่างๆมันก็กลายเป็นไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นอย่างนั้น มันไม่ได้พื้นฐานหรือที่เขาอัมเบกาเอาคืนมาที่ สิบกว่าล้านสิบล้าน ก็เป็นแบบมีศีลมีพื้นฐานมีศีลศีลห้าแต่ว่าสมาธิก็นิดหน่อยไม่ไม่เอามีบ้าง แต่ไม่เคยไม่เคยมี ไม่ไม่รู้ถึงตัวปัญญาตัว ไม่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 แม้จะเขาว่ามันคืนมาในในอินเดียก็ตามแต่ว่า โดยโดยตัวหัวใจมันไม่ไม่กลับมา โดยตัวหัวใจมันไม่กลับมา เมืองไทยก็โดยหัวใจก็อะไรนะ หัวใจสลาย หัวใจพุทธศาสนาสลาย จะหัวจะหัวหยุดเต้นอยู่นะ บอกว่าพูดแบบไม่ไม่เกรงใจก็บอกว่าในหัวใจพุทธศาสนาในเมืองไทยมันเกือบจะหยุดเต้นอยู่แล้ว อย่างนี้นะอันนี้ท่านท่านจบพบหัวใจของมันที่นี่ก็ก็อย่าอย่า อย่าทิ้งหัวใจของพุทธศาสนาไปแล้วก็นำไปปฏิบัติก็มีหวังว่าจะได้ ได้รับความก้าวหน้าในทางจิตใจ แล้วก็พบความสุขสงบเย็น แล้วก็ทำประโยชน์กับส่วนตัวและโลกนี้ ยิ่งยิ่งขึ้นไปทั่วกันทุกคนทุกท่านเชิญ